ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ สำหรับ หน้าฝนนะครับผมหน้าฝนก็ควร ป้องกันโรคเชื้อรานะครับสำหรับหน้าฝนนะครับ เพราะว่าหน้าฝนจะมีความชื้นสูงนะครับ ก็ต้องป้องกันโรคเชื้อราก็ต้องทำโคนให้โล่งเตียนนะครับ สำหรับเรื่องของทำโคนให้โล่งเตียนก็คือ ผมจะใช้เป็น ยาฆ่าหญ้านะครับ ฉีดได้เลยนะครับยาฆ่าหญ้านะครับ ผมจะใช้ กลูโฟซิเนตนะครับกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับฉีดพ่นลงไปที่หญ้านะครับ สำหรับเรื่องของยาฆ่าหญ้าก็ วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องของยาฆ่าหญ้านะครับ ว่าจะมีผลกระทบต่อต้นทุเรียนหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ ในเรื่องของยาฆ่าหญ้านะครับ บางท่านกลัวนะครับ บางท่านกลัวที่จะฉีดนะครับ ต้องอธิบายนะครับ เรื่องของยาฆ่าหญ้านะครับยาฆ่าหญ้ามันจะ ดูดซึมเฉพาะทางใบนะครับ ดูดซึมเฉพาะทางใบไม่ ดูดซึมทางรากนะครับผมก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับสำหรับ ชาวสวนมือใหม่ๆนะครับผมวันนี้ผมก็ จะมาอธิบายนะครับเพราะว่าผมใช้มาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับตั้งแต่เริ่มปลูกใหม่เลยนะครับสำหรับยาฆ่าหญ้านะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า เราฉีดให้เป็นละอองฝอยนะครับผมเราฉีดให้เป็นละอองฝอยเราไม่ได้เอามาราดโคนนะครับ เมื่อเราฉีดให้เป็นละอองฝอยมันก็จะไปเกาะอยู่ที่ใบหญ้านะครับมันแทบจะไม่ ลงถึงดินด้วยซ้ำนะครับผม สำหรับเรื่องของยาฆ่าหญ้านะครับทีนี้มันก็จะดูดซึมเข้าใบนะครับ ทำลายใบนะครับ ก็ฉีดพ่นก็ควรระมัดระวังเรื่องของ อย่าให้โดนใบทุเรียนนะครับผมอย่าให้โดนใบทุเรียนนะครับเพราะว่ายาฆ่าหญ้ามันจะ ทำลายคลอโรฟิลนะครับทำลายคลอโรฟิลที่มีสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรฉีดโดนใบทุเรียนก็ควรระมัดระวัง หน้าฝนก็ ควรทำโคนให้โล่งเตียนเพื่อการระเหยของน้ำระเหยของความชื้นให้ไวที่สุดนะครับผมช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนนะครับ เพราะว่าหน้าฝนมัน มักจะเกิดเชื้อราโรคเน่าคอดินนะครับแล้วก็รากเน่าโคนเน่านะครับ ก็ต้องทำโคนให้โล่งเตียนให้แดดส่องถึงโคนต้นนะครับผมให้แดดส่องถึงโคนต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง กำจัดวัชพืชออกนะครับผมนะครับสำหรับในหน้าฝนนะครับ ทำโคนให้โล่งเตียนนะครับผมก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ก็รอยผมฉีดไปแล้วประมาณ2 วันนะครับ2 ถึง 3 วันนะครับนี่กำลังเหลืองเลยนะครับหญ้ากำลังเหลืองนะครับ ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับที่กลัวการ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผมก็ไม่มีปัญหานะครับผมใช้มาตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับต้นเล็กๆนะครับผมครับตอนนี้ก็ อายุทุเรียนต้นได้อายุ2 ปีนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ระยะยาวเราก็ดูสวนใหญ่ๆที่เขาฉีดกันก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ต้องหา สาร ปรับปรุงดินนะครับสารปรับสภาพดินมาช่วยนะครับ ในเรื่องของดินนะครับเพราะว่าถึงเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเราก็จะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะปุ๋ยเคมีมันก็ จะไปตกค้างอยู่ในดินเช่นกันนะครับผมสำหรับเรื่องของปุ๋ยเคมีนะครับ เราก็ต้องปรับสภาพดินอยู่แล้วนะครับเมื่อเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไป บ่อยๆนะครับเป็นเวลานานๆครับดินมันก็จะเสื่อมก็จะเสียนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ควรหาสารปรับสภาพดินนะครับปรับโครงสร้างของดินนะครับมา ติดสวนไว้นะครับเพื่อในการ บำรุงดินในการปรับสภาพดินนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนปุ๋ยที่ผมใช้ก็สลับกันนะครับจะเป็นอินทรีย์นะครับจะเป็นอินทรีย์กับเคมีสลับกันนะครับ เพราะว่า มันต้องเดินทางสายกลางนะครับ ก็ปรับสภาพดินไปด้วย บำรุงต้นไปด้วยนะครับผมสำหรับ เรื่องของปุ๋ยนะครับ สรุปให้ฟังนะผมก็ยาฆ่าหญ้าก็ฉีดได้นะครับ ยาฆ่าหญ้าก็ฉีดได้นะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับผม ในเมื่อเรา ปรับสภาพดินอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ สารปรับสภาพดินผมจะใส่เป็นเดือนละครั้งหรือ2เดือนครั้งนะครับสำหรับ สารปรับสภาพดินผมใช้เป็นโดโลไมต์นะครับ แล้วก็ยิปซัมนะครับ มาช่วยปรับค่า pH ของดินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถึงเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าปุ๋ยเคมีมันก็มีส่วนนะครับสำหรับเรื่องของดินนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะครับผมนี่ มาดูใบนะครับนี่ใบที่ ผ่านหน้าแล้งมานะครับใบก็จะเสียหายนะครับผม ในช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนนะครับผมนะครับ อาจจะขาดน้ำนะครับแล้วก็ความชื้น สัมผัสในอากาศมันต่ำนะครับผมใบก็จะเกิดอาการแบบนี้นะครับ เราอย่าไปซีเรียสนะครับผมเราจะไปซีเรียสนะครับเรา รอยอดใหม่นะครับผมเรารอยอดใหม่ ก็ควรรักษายอดใหม่นะครับ ใบแบบนี้เขาจะไม่หายแล้วนะครับผมนะครับเขาจะไม่หายนะครับเราก็ ควรรอยอดใหม่แล้วก็รักษายอดใหม่นะครับผมใบแบบนี้ก็เกิดจาก ในช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนที่ผ่านมานะครับผมนะครับผมอยู่ภาคอีสานนะครับมันก็จะร้อนจัดนะครับ ถึง40องศานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้ฉีดทางใบนะครับผมสำหรับหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งก็ไม่ได้ฉีดทางใบก็อัดน้ำอย่างเดียวเลยนะครับอัดน้ำอย่างเดียวนะครับ อัดน้ำจนโชกเลยนะครับผมก็ยังเอาไม่อยู่นะครับผมก็จะเกิดอาการแบบนี้นะครับ นี่คืออาการของการขาดน้ำนะครับ ความชื้นสัมผัสในอากาศที่มันต่ำนะครับในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะครับ จะไปตกใจอะไรมากมายนะครับสำหรับการทำทุเรียนนะครับ ในช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าฝนนะครับผมเริ่มเข้าสู่หน้าฝนก็รอยอดใหม่รอรักษาใบใหม่นะครับ ให้ดีนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มาอธิบายเรื่องของดินเรื่องของ ยาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ บางท่านกลัว ดินจะเป็นกรดนะครับกลัวจะเป็นสารตกค้างในดินนะครับ มันก็เช่นเดียวกับปุ๋ยเคมีแหละครับ นะครับ เมื่อถึงเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีมันก็จะเป็นสารตกค้างในดินเช่นกันนะครับ ก็จะ ประมาณ นี้นะครับเราก็ควร มีสารปรับสภาพดินไว้นะครับติดสวนไว้นะครับสำหรับเรื่องของการปลูกทุเรียนนะครับเพราะว่าทุเรียนนี้ก็ จะเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่าทุเรียนจะมีรากหากินอยู่หน้าดินนะครับ รากหากินอยู่ผิวดิน ก็ต้อง ทำความเข้าใจให้กับ ตัวเรานะครับเราจะจัดการในสวนของเราอย่างไรนะครับ ตอนนี้ยอดก็เริ่มมานะครับผมนี่นะครับ ยอดก็เริ่มมานะครับ เราควรรักษายอดนี้ไว้ดีๆนะครับ ใบแบบนี้เราก็ควรปล่อยไปเลยนะครับผมนะครับ รักษายอดใหม่นะครับยอดเริ่มมาแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ ยอดเริ่มมานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ เรื่องของ ยาฆ่าหญ้าก็ใช้ได้นะครับผมใช้ได้นะครับแต่จะใช้บ่อยนะครับผมจะใช้ในช่วงหน้าฝนนะครับเพื่อ ลด วัชพืชในดินนะครับให้โคนมันโล่งเตียนนะครับเพื่อ ในการระเหยของความชื้นได้ดีนะครับเพราะว่าความชื้นมันจะเกิด ทำให้เกิดโรคเชื้อรานะครับ เน่าคอดินหรือรากเน่านะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับผมนะครับผมฉีดมาตั้งแต่เล็กๆนะครับผมแล้วก็ ควบคู่กับการใช้สารปรับสภาพดินนะครับแล้วก็ผมจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์สลับกับเคมีนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม อินทรีย์วัตถุก็ห้ามขาดนะครับผมสำหรับเรื่องของ อินทรีย์วัตถุนี้ก็สำคัญนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ออกไปนะครับให้กับเพื่อนๆมือใหม่ได้มีความรู้นะครับ หรือ ผู้ที่มีประสบการณ์ก็เม้นเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับเรื่องของทุเรียนนะครับ ยินดีแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมนะครับ รับฟังเรื่องของกันและกันครับจะได้เอาไปปรับใช้ในสวนของเราและก็สวนของ เพื่อนๆได้นะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ